ถ้าเราทำตัวและปฏิบัติเหมือนพระเนี่ย
อาหาร ครับ
เราจะได้ประโยชน์สูงมากเลย
อืม
แล้วเปลี่ยนอาหารเนี่ยคือตอนเที่ยงจนกระทั่งถึงประมาณ7 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าเนี่ยถ้าเป็นพระให้ฉันแต่น้ำอนุโลมถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ผมใช้ว่าไม่เอาเลยนะฮะน้ำหวานผมตัดทิ้งหมดเลย
อืม
ถ้าอยากจะยังอยากได้ความหวานก็เอาสมุนไพรความหวานพวกหล่อห้างกล้วยเข้าไปช่วยหน่อย
อืม แล้วถ้าเป็นน้ำผลไม้อ่ะ
ไม่ควรเลยน้ำผลไม้ก็ไม่น้ำผลไม้ทุกวันเนี้ย มันเป็นน้ำผลไม้ในกล่องอ่ะ
อืม
มันมีแต่ตัวฟรุตโตสนี่มันทำให้เป็นไขมันในตับสูง
ครับ
มันทำให้ค่าของไตรกลีเซอไรด์สูง
อืม
มันไม่ควรอยู่แล้วน้ำหวานตัดได้ตัดเลยครับถ้าไม่ไหวจริงๆเอาน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ2
อืม
ช้อนโต๊ะเข้าไปช่วยโอ้โหมันหายหิวทันทีเลยถ้าทำอย่างนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย1น้ำหนักตัวลงครับ2เนี่ยในระยะเวลาที่การอดอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
เซลล์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราถูกสอนมาว่าเซลล์เนี่ยเราต้องได้รับอาหาร3 มื้อมันเลยติดนิสัย
ถูก ถูก
เซลล์หนึ่งอ่ะมันเปรียบเหมือนบ้าน
ครับ
มันโล่งๆปรากฏว่ากิน3
อืม
มื้อเนี่ยเหมือนกับขนของเข้าไปเต็มบ้านมันรก
อืม
แล้วมันก็มีไอ้พวกของเสียของกำจัดไม่ได้ของทิ้งไว้เกะกะ
ยังไม่เคลียร์
ไม่เคย
ยังไม่เคยได้เคลียร์บ้านจัดบ้านเพราะมีของเติมทุกวัน
เคลียร์ ถูก แล้วพอเราเติมมาเนี่ยผมอายุ50กว่าปีเนี่ยเติมไป50กว่าปีเนี่ยแล้วคุณไม่เอาออกเนี่ยเซลล์มันก็ป่วย เซลล์มันต้องเคลียร์ตัวมันเองคืออดอาหารครับถ้าคุณอดอาหารเนี่ย16-18 ชั่วโมงเนี่ยมันสามารถเคลียร์ตัวมันเองออกมาได้ของเสียมันก็ออกมาถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำปั่นผักผลไม้ครับ
ครับ อืม อ๋อถ้าเป็นน้ำปักน้ำผลไม้สดใช้เครื่องปั่น
โอ้โหดีครับ
ดี
เอาคือท้องว่างเนี่ยสำคัญที่สุดเลยตอนท้องว่าง
อ่า แล้วบางคนบางบ้านเขาไปซื้อตัวแยกกากมาดีไหมพี่
อย่างน้ำผลไม้เนี่ยเป็นทั้งหมด4รูปแบบกันผลไม้น้ำผลไม้รูปแบบแรกเนี่ยเพียงเขาเรียกว่า juicer น้ำแยกไอตัวแยกกาก
กากกับน้
แยกกากไอตัวแยกกากเนี่ยดีไหมดีครับดีคือต้องทานสดๆเราต้องการเอนไซม์จาก
ำจากผลไม้สด
ตัว ไอ ผักกับผลไม้สดอย่างสมมติเอาผมยกแครอทแล้วเอาแครอทขึ้นมาเนี่ยคุณจะเอาแครอทแก้วหนึ่งเนี่ยคุณต้องเอาแครอทกี่หัวรู้ไหม
อืม ทั้งหัว
ไม่แต่ว่า5 หัวในน้ำแก้วหนึ่งอะ
อ๋อ
แล้วกากคุณก็ทิ้งไป
ครับ
ถูกป่ะอันนั้นน่ะคุณได้เขาเรียกว่าเอนไซม์พลังชีวิตนะแล้วก็วิตามินที่อยู่ในน้ำได้มาบางส่วน
อืม อ่า
นะอันนี้ได้อันนี้ดีแต่เอนไซม์ตัวนั้นน่ะคุณต้องทานดื่มหรือทานหรือดื่มเนี่ยสดๆไม่ให้กวนเกิน15นาทีถ้าหมดไป15นาทีเอนไซม์ก็หมดพลังชีวิตไป
อืม
แต่อันนี้อันดับแรกแต่สิ่งที่คุณสูญเสียไปคือ
ครับ
ไอตัวกากมัน
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ที่อันที่สองเนี่ยที่ผมยกขึ้นมาที่คุณบอกมาผมชอบวิธีของดร.ทอมวู
อ่าครับผม
ดร.ทอมวูเนี่ยเขามองว่า ร่างกายของเราเนี่ยเราไม่สามารถ ย่อยผักผลไม้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราเคี้ยวอาหารเข้าไปเนี่ย ผักผลไม้ที่เราเคี้ยวเข้าไปในปากเราเนี่ย
ครับ
เราเคี้ยวเร็วมากเลยแล้วเรากลืนเข้าไปเนี่ย แล้วคุณมองความเป็นจริงว่าในกระเพาะอาหารเนี่ย มันกว่าจะย่อย
อืม
แล้วมันกว่าจะดูดซึมออกไปมันดูดซึมได้ ไม่ถึง 20% เพราะว่าร่างกายเราดูดซึมมันย่อยไม่ละเอียด
ถูกถูกถูก
และการดูดซึมมันถูกบล็อกโดยพวก การเคี้ยวที่ไม่ละเอียดของเรา
คืออนุภาคมันใหญ่เกินในการดูดซึม
ใหญ่เกินไปถูกต้องครับแต่ของดร.ทอบูเขาบอกว่าถ้าคุณเอาเครื่องปั่นยิ่งแรงยิ่งดีใช้คำว่ายิ่งแรงยิ่งดี
ครับ อืม
ดีเพราะมันเร็วมันทำให้ไม่เสียคุณค่าแล้วยังมีเอนไซม์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเวลาปั่นเนี่ย
ครับ อืม อืม
ผักสดผลไม้ที่ผมเคยสอนเทคนิคการในการปั่นเนี่ย
อืมอืมอืม
คุณก็จะได้เอนไซม์บางส่วนและคุณก็จะได้ วิตามินเกลือแร่ที่อยู่ในผักผลไม้นั้นแทบทุกส่วนเอาง่ายๆครับคุณเอาเมล็ดฝรั่งมาเนี่ยเครื่องปั่นมันสามารถบดเม็ดฝรั่งเนี่ยปั่นละเอียดเนื้อ
อืม อืมอืม
โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างองุ่นเนี่ย
อืม
เม็ดองุ่นเนี่ย
แข็งนะไม่องุ่นแข็ง
เม็ดองุ่นเนี่ยแข็ง
แข็ง
ส่วนใหญ่เรากินองุ่นเราทิ้งไหมเม็ดองุ่น
ทิ้ง
อันนั้นผิด
ทำไมอ่ะ
ประโยชน์ที่สุดมันอยู่ที่เม็ดองุ่น
อ๋อมีหน้าล่ะมันมีสารสกัดจากเม็ดองุ่น
ถูกครับ
อ๋อ
ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้
ครับ
เราปั่นทั้งเนื้อทั้งเมล็ดเนี่ยมันได้ประโยชน์เต็มๆ
อย่างนี้เวลาซื้อองุ่นต้องซื้อแบบมีเมล็ด
<coughs> ถูกต้องครับ
ถ้าซื้อแบบไม่มีเมล็ดก็ได้แต่ความหวานเหรอ
โอ้โห ใช่ครับมันก็มีประโยชน์แต่ประโยชน์มันน้อย
น้อยกว่าเยอะแต่แพงกว่าด้วยนะ
ที่แพงกว่าที่เครื่องปั่นเนี่ยมันปั่นทั้งเปลือกทั้งเมล็ดเนี่ย
เออ ครับ
มันมีโมเลกุลเล็กลง
อ่า
เวลาเราดื่มน้ำเข้าไปร่างกายสามารถดูดซึมจากเคยดูดซึมได้แค่ 20% จากการเคี้ยว
อืม ครับ
มันดูดซึมได้ไป 80-90% นี่คือประโยชน์
ไม่เป็นภาระกับขบวนการย่อยในการดูดซึม
ใช่ครับ ใช่ครับที่อันที่สองที่โยถามมาน้ำผลไม้
อืม อ่า
อันที่สามนะฮะอันแรกคือน้ำเอนไซม์
แยกกากไปละ
อันที่สองคือน้ำปั่นผักผลไม้
กับไม่แยกกาก
อันที่สามคือน้ำผลไม้พวกน้ำส้ม
อ่าน้ำมะนาว
น้ำส้มน้ำมะนาวดื่มได้ครับดื่มสดๆตอนนั้นน่ะดีแต่ถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็เสียคุณค่าไป
อืม มันก็จะเหมือนกันแยกกากเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วเราไปเติมอะไรส่วนใหญ่ไปเติม
น้ำเชื่อม
เกลือเติมน้ำเชื่อมเข้าไปนะฮะแล้วอันเนี้ยเราก็ได้ในสิ่งที่มันแปลกปลอมเข้าไป
อืม อืม
เกินความจำเป็น อ่ะน้ำตาลน่ะเราควรได้วันละกี่ช้อนชา
หกช้อนชาครับ
แต่ทุกวันนะอาทิตย์ที่แล้วเราเห็นไหมไอ้น้ำไอ้ชาเขียวขวดนึงเนี่ย20ช้อนชา12ช้อนชา13ช้อนชา
อืม
ไอ้ตัว
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวโอ้โห
หกช้อนชา
6ช้อนชาคุณกินทิ้ง2ขวดมันก็ล้นแล้วคุณยังไม่พูดถึงอาหารอย่างอื่นเลย
แล้วที่น้ำตาลมันอยู่ในรูปของอาหารอยู่ในรูปของผลไม้อยู่ในรูปของอื่นๆอีกนะ
ใช่ครับ ครับ
ที่เราต้องได้รับต่อวันที่เรากินพวกนี้มันลดแล้ว
นี่คือปัญหาที่เราเจอกันอยู่เรื่องน้ำตาลที่อันน้ำตาลที่เราเจออันที่สี่คือน้ำผลไม้น้ำผลไม้กล่องนี่คือปัญหาเลย
อ่า
มันเป็นอะไรที่มันเติมอะไรฮะเติมไอ้สารปรุงแต่ง ให้รสให้ชาติอ่ะเติมน้ำตาลเติมอะไรที่มันเป็น
อืม พี่เข้าใจไหมพี่เข้าใจอารมณ์แบบนี้ไหมไม่รู้จะกินไม่รู้จะกินอะไรดื่มอะไรไปซื้อน้ำผลไม้กินรู้สึกสุขภาพดี
อ่า
<laughs> แค่หยิบกล่องมากูรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงแล้วคือมันได้ feel